กดไปที่เมนูรายการสั่งซื้อนะคะ กดเข้าไปค่ะ พอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้นะคะ ให้เราทำการกดเลือกวันที่ตรงนี้ก่อนนะคะ กดเข้าไปตรงปฏิทินนี้ได้เลยค่ะ อ่า ก็จะมีคำว่า today คือวันนี้นะคะ yesterday คือของเมื่อวาน last seven day ก็คือ เจ็ด วันที่แล้ว last thirty day ก็คือ สามสิบ วันที่แล้ว this month ก็คือของเดือนนี้นะคะ last month ก็คือของเดือนนี้เหมือนกันค่ะ เดือนล่าสุด custom rate นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ในการที่จะเข้าไปรีเช็คยอดขายของเรานะคะ ปกติเนี่ยแอดมินจะชอบกดคำว่า last thirty day นะคะ ก็คือ สามสิบ วันล่าสุดค่ะ แล้วก็กดไป เห็นไหมคะว่ากดเข้ามาแล้วก็จะเป็นรายละเอียดการสั่งซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นของเราเองของลูกค้าของเราของคนในทีมนะคะ หรือว่าของคนที่สมัครต่อจากทีมงานของเรา ก็จะมีขึ้นรายละเอียดขึ้นมาตรงนี้ให้เราเห็นเหมือนกันค่ะ โดยรายละเอียดก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือจะมีการแจ้งว่าตอนนี้มีลูกค้าที่สั่งซื้อทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ หมายเลขตรงนี้จะเป็นหมายเลขคำสั่งซื้อค่ะ แล้วก็จะเป็นวันที่เวลาในการสั่งซื้อสินค้านะคะคำว่าลูกค้าตรงนี้ก็คือเป็นชื่อและนามสกุลจริงของลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าเข้ามานะคะ ช่องทางตรงนี้จะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่เราปิดลูกค้ามาได้นะคะ หรือว่าที่เราขายสินค้าได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี ก็จะสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดของลูกค้าคนนั้นให้เราค่ะ แล้วก็จะมีการแจ้งยอดการโอนนะคะ ว่าโอนมาเท่าไหร่ มีรายละเอียดการชำระเงินนะคะ ว่าลูกค้าชำระเงินมาแบบโอนวันที่เท่าไหร่ เป็นการเบิกสต็อก หรือว่าเป็นการซื้อสินค้าใหม่นะคะ มีการแจ้งสถานะของสินค้าด้วยค่ะ ว่าตอนนี้สินค้าถึงขั้นตอนไหนแล้ว เห็นไหมคะว่าตอนนี้ก็มีรอจัดส่ง มีจัดส่งแล้ว มีการยกเลิกนะคะ ก็จะมีการแจ้งไว้ค่ะ เลขตรงนี้หมายถึงเลขจัดส่งนะคะ จะมีเลขพัสดุแล้วก็แจ้งว่าเป็นขนส่งอะไรนะคะ อันนี้เป็นขนส่งของแฟลชนะคะ แล้วก็มีเลขพัสดุ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดแท็บใหม่แล้วก็พิมพ์คำว่า Flash Express โอเค เดี๋ยวเราลองวางที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าเช็คเลขพัสดุ อ่า ก็จะมีการแจ้งนะคะว่าตอนนี้สินค้าเซ็นรับไปแล้วนะคะ ส่งจากกรุงเทพไปกรุงเทพ กดดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะมีการแจ้งไว้นะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาในระบบเพื่อที่จะเช็คสินค้าให้กับลูกค้าของเรานะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คตรงนี้ได้เลยค่ะ และตรงนี้คำว่าดำเนินการนะคะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียด อ่า นี่ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดของลูกค้าของเรานะคะ ว่าจะส่งไปที่ไหนซื้อวันไหน ใครเป็นคนขาย ส่งไปกี่กล่องนะคะ โอเคค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับรายการสั่งซื้อก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักไปหาน้องแอดมินใน ไลน์ โอ เอ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ